ครับผม มื้อนี้ก็สิมา บอกวิธี ลับมีดกรีดยางนะครับ ลับจั่งใดให้คมทนคมนานครับ ลับครั้งหนึ่งนี่กรีดได้ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยต้นนะครับ ก่อนสิไป ก่อนสิมาเบิ่งนะครับ ช่วยกดไลก์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ วิธีนี้นะครับ วิธีนี้นะผม จำมาตั้งแต่ ช่วงพู้นน่ะครับ แต่ก่อนนี่พ่อแม่ผมก็ ไปรับจ้าง เก็บทุเรียนเก็บเงาะเก็บหยังอยู่พู้นล่ะครับ อยู่ อยู่พัทลุงครับ พัทลุง ไอ้ อำเภอ หลังสวนครับ แม่น ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ อำเภอ พัทลุง อำเภอหลังสวนครับ สวนลุงหมายกับ กับป้า ป้าอ้วนรึป้าหมูนี่ล่ะครับ ผมก็บ่แน่ใจครับ ที่ผมเห็นเห็นครับ ผม ผมจำมานะครับ คือ ที่เขาใช้กันนะครับ เป็นหินหยาบเบอร์หนึ่งพันนะครับ หินหยาบเบอร์หนึ่งพัน แล้วก็ หินละเอียดเบอร์สองพันครับ แล้วก็ ผ้าที่เป็นผ้ายีนครับ กางเกงยีนนะครับ ผ้ายีน ที่ขาดบ่ได้เลย ที่ผมเห็น เขาใช้ครับ นี่ครับ เขาเอิ้น ไข่ปลาวาฬครับ ตัวนี้ครับ ที่ผมเห็นเขาใช้ครับ เขาเอิ้นไข่ปลาวาฬครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญครับที่เขาใช้กันครับ มาเบิ่งกันครับ มาลองกันครับ เริ่มต้นก็ เราก็ ลับ ลับด้านในก่อนครับ เริ่มต้น ลับด้านในก่อน เริ่มต้น ลับด้านใน ตัวในเนี่ยให้ให้เอียงจักเล็กน้อยนะครับ ตัวด้านในให้เอียง เอียงเอาคมมันครับ ด้านในครับ ตัวในเนี่ยเอียงเอาคมมันครับ ก่อนนั้นเบิ่งสภาพมีดกันครับ อันนี้มีดใช้งานมาแล้วครับ เบิ่งครับสภาพมันสิ ขึ้นสนิม ขึ้นสนิมขึ้นหยังครับ เบิ่งสภาพครับ อันนี้เราก็ ลับ ลับมาด้านในกันครับ ด้านในที่ที่เอียงจักหน่อยครับ เอียงเอาคมนะครับ โดยการใส่หินหยาบกันนะครับ ครับ ส่วนด้านนอกครับ ส่วนด้านนี้นะ เราบ่ต้องเอียงนะครับ เราเอา ขนานไปเลยครับ บ่ต้องเอียงนะครับ ขนานไปเลยครับ ตัวนี้ครับ ขนานไปเลยครับ เอียงเฉพาะด้านใน ด้านนอกบ่ต้องเอียงนะครับ ด้านนอกบ่ต้องเอียงครับ ด้านนอกบ่ต้องเอียงครับ เอาขนานครับ ขานี้คือกันครับ ขนานเลยครับ เอาขนานครับ วันนี้เขากลับมาใส่ หินละเอียดครับ ตัวนี้เบอร์สองพันครับ ตัวละเอียดครับ ถูเอาคมนะครับ ด้านในเอียงครับ ด้านในครับ เอียง เอียงเล็กน้อยครับ ด้านใน เอียงครับ ด้านในเอียงจากเล็กน้อยครับ เอียง เอียงเอาคมมันครับ ด้านในครับ เอียงครับ ครับผม พอมาด้านนอกครับ ด้านนอกครับ ด้านนอกนี่ ว่างขนานครับ บ่ต้องเอียงนะครับ ว่างขนานครับ ด้านนอกนี่ว่างขนานครับ ว่างแนบไปเลยครับ ด้านนอก ห้ามเอียงครับ ว่างแนบกับใบมีดไปเลยครับ บ่ต้องเอียงครับ ด้านนอกครับ ครับ ให้ให้เราเอามือลูบเบิ่งครับ ลูบด้านในมันสะดุดบ่ครับ สะดุดบ่ ลูบด้านนอกเบิ่ง สะดุดบ่ ถ้าบ่สะดุด แปลว่าใช้ได้ครับ บ่สะดุดนะครับ ลูบด้านในบ่เป็นขี้น้อยๆนะครับ ลูบด้านนอกบ่สะดุด ด้านในบ่สะดุดเป็นใช้ได้ครับ เดี๋ยวด้านนี้ครับ อันนี้คือกันครับ
มึงว่ามันเป็นคนได้บ่
วางระนาบไปเลยครับ
ว่ามันเป็นคนได้บ่ เป็นได้ เป็นได้ว่า
ครับ เราก็ลูบเบิ่งครับ ลูบเบิ่งด้านในบ่สะดุด ลูบเบิ่งด้านนอกบ่สะดุด ด้านในด้านนอกบ่สะดุด ทีนี้ครับ เสร็จครับ เสร็จก่อน เสร็จกันครับ เสร็จแห้ง นี่ครับ ตัวสำคัญครับ ที่ผมเห็นก็ใช้กันครับ นี่ครับ ไข่ปลาวาฬครับ ตัวนี้ครับ สิพวกช่าง พวกโรงงานอุตสาหกรรมเขาจะใช้กันครับ พวกลับคมมีดคมหยังเขาจะใช้ตัวนี้ครับ หินปลาวาฬเนี่ย ไอ้ไข่ปลาวาฬเนี่ยครับ ให้เอามาถูกับผ้ายีนกันครับ ไข่ปลาวาฬเนี่ยมาถูกับผ้ายีนครับ ถูครับ ถูครับ พอเล็กน้อย แล้วเอามีดเท่าถูครับ มีดเท่าเลยครับ ถูถูให้พวกขี้น้อยๆของมีดนะครับ ขี้มีดขี้หยังมันออกครับ ถูครับ ให้พวกติ่งน้อยๆมันนะครับ อยู่ปลายมีดออกครับ พวกติ่งน้อยๆมันครับ ครับผม มันสิเงาทันทีครับ เงา คม ปิ๊บ เราวิธีทดสอบครับ เอาเล็บมือเราครับ จิกเบิ่งครับ ครับ อยู่เลยครับ จิกตึก ตึกอยู่ครับ จิกอยู่เลยครับ แต่ถ้าเราเอาเล็บมือจิกแล้วเลือดปุดเลือดปื้ดแสดงว่าบ่ทันได้บ่คมครับ ถ้าเราจิกมันนี่จึ๊ก นะครับ อยู่ครับ เล็บจิกนี่อยู่เลยครับ คมครับ ที่เด็ดของเขาที่ผมเห็นเขาใช้อยู่คนภาคใต้เขาเห็นตัวนี้แหละครับ ไข่ปลาวาฬนี่แหละครับ ลองใช้เบิ่งครับ มันสิเงา ครับผม จั่งใดก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ครับผม สวัสดีครับ